สวัสดีค่ะพี่จุ๋ม
ฮัลโหลจ้าน้องเจนพอดี น้องเจนช่วงนี้ว่างไหมพอดีพี่อยากให้ช่วยรับทัวร์ให้หน่อย
เออแต่มันจะไม่มันจะดีเหรอคะพี่พอดีว่าหนูยังไม่มีประสบการณ์เลยค่ะพี่จุ๋ม
คือพี่พี่ว่าพี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอ่ะไม่ต้องห่วงนะน้องเจนพอดีทัวร์นี้พี่รู้จัก พี่ฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะ
สวัสดีค่ะลูกโพทุกท่านดิฉันแจนนะคะ จะมารับหน้าที่เป็นไกด์แทนพี่จุ๋มค่ะ เนื่องจากพี่จุ๋มค่ะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ จึงมาไม่ได้ค่ะ
แล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ดิฉันเอ่อชื่อแจนค่ะพอดีว่าเป็นรุ่นน้องที่จบใหม่ของพี่จุ๋มค่ะ
เด็กจบใหม่กล้ามารับงานพวกฉันได้ยังไงอ่ะ รู้ไหมว่าพวกฉันเป็นใคร
ถึงดิฉันจะไม่มีประสบการณ์นะคะ แต่ว่าดิฉันจะทำให้เต็มที่ค่ะ
และคุณคิดว่าคุณจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าไกด์ที่ผมไว้ใจเหรอครับ
ถึงดิฉันจะจบใหม่นะคะ แต่ว่าดิฉันก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่แน่นอนค่ะ ไม่ให้ผิดพลาดค่ะ
ขอให้เป็นอย่างที่ว่านะ
แน่นอนค่ะคุณลูกค้า ค่ะตอนนี้นะคะเอ่อลูกคนทุกท่านค่ะ คืออยากจะบอกว่า ตอนนี้นะคะเราใกล้ถึงร้านอาหารเคียงเรือแล้วค่ะ คือคนไหนนะคะที่ไม่สามารถทานอะไรได้หรือแพ้อะไรโปรดแจ้งสตาฟเราเลยนะคะ
ก็แจ้งไปแล้วอ่ะ ในแบบฟอร์มอ่ะทำไมไม่ดู
คือขอโทษจริงๆนะคะ คือพอดีว่าทางเราอะค่ะเปลี่ยนไกด์กระทันหันเลยไม่สามารถได้ดูเอกสารอันนั้นจริง ๆ ค่ะ
แต่ทำไมไม่ใส่ใจลูกค้าเลยอ่ะทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
คือทางเราต้องขอโทษจริง ๆนะคะ แต่เดี๋ยวเราทางเราจะมีสตาฟนะคะ ไปถามจริง ๆ ค่ะ ขอโทษจริง ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะลูกค้าได้จองโต๊ะไว้หรือเปล่าคะ
จองไว้ค่ะที่ว่าชื่อบริษัททัวร์ทีเจอะค่ะ
บริษัททัวร์นะคะเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ เป็นบริษัททัวร์ทีเจนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
มีเอ่อเดี๋ยวลูกค้านะคะเดินไปที่โต๊ะด้านนู้นได้เลยนะคะ
อ่าขอเพิ่มเติมอาหารหน่อยนะคะพอดีว่ามีเอ่อลูกทัวร์ค่ะที่กินหมูไม่ได้ค่ะเป็นอิสลามแล้วก็อยากกินกุ้งแต่ไม่อยากกินมันกุ้งค่ะเขาแพ้
เป็นอยากทานกุ้งแต่ว่าไม่รับมันกุ้งนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวทางเรานะคะจะลองไปเอ่อบอกเชฟนะคะแล้วโต๊ะของลูกค้าสามารถเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยฮัลโหลว่าไงอะ อ๋อ เออวันนั้นฉันก็ไปอยู่ โอเค จริง อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกแบบ จริง เออน่ารำคาญมากเลยอะ ใช่ แบบ
เออขออนุญาต เออพอดีว่าเออลูกค้าเดี๋ยวรบกวนช่วยเบาเสียงลงนิดนึงได้ไหมคะพอดีว่าเออมันคุณโต๊ะข้างๆอะค่ะเออแจ้งมาว่าแบบรบกวนนะคะ
มันไม่นะแกเดี๋ยวฉันจัดการ นี่ ฉันจ่ายเงินมาตั้งแพงนะทำไมฉันต้องเบาเสียงด้วย
เออขอโทษด้วยค่ะคือพอดีว่าเออโต๊ะข้างๆแจ้งมาค่ะว่าเออเสียงมันดังรบกวนนะคะ
เสียงฉันมันดังตรงไหน
ค่ะคือต้องขอโทษด้วยนะคะคือพอดีว่าเออเรามีหน้าที่มาแจ้งอะค่ะพอดีว่าเออลูกค้าท่านอื่นแจ้งมาอีกทีนึงค่ะ
น่ารำคาญฉันเสียตังค์มาตั้งแพงนะ ฉันอุตส่าห์มากินร้านอาหารร้านนี้อะทำไมฉันเสียงดังไม่ได้
ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะแค่เอ่อแค่อยากมาเอ่อให้ลูกค้าได้ลดเสียงลงนิดนึงค่ะ
โอเค ฉันจ่ายอาหารมาตั้งแพงไม่น่ารำคาญมากเลยอ่ะ
แล้วเขาก็เป็นอย่างนี้ฉันว่าต้องทำยังไงมา
บ้าบ
คะอาหารได้กันครบหรือยังคะ ครบแล้วเลยนะอ๋อโอเคค่ะแล้วอร่อยไหมคะมีอะไรอยากได้เพิ่มเติมไหมคะ เธออยากได้อะไรไหม
ไม่หรอกรู้ว่าเราแหละ
โอเคค่ะอยากได้อะไรเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ
ไม่มีแล้วแหละ
โอเคค่ะ
อิ่มไหมเนี่ย
อิ่มแล้ว กลับ
เออไปเถอะไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ
เชิญที่รถเลยนะคะรอที่รถเลยค่ะ
เป็นโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะแล้วก็ขอโทษเรื่องรบกวนด้วยนะคะที่เสียงดังไปหน่อย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างคะลูกทัวร์ทุกท่านอร่อยกันไหมคะอาหาร
เราว่ากุ้งอ่ะไอ้กุ้งอันนั้นอะอร่อยมากเลย
เออใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อืมมันสดมากเลย
แล้วกำลังดีด้วย
อืมดีแล้วค่ะที่ทุกคนชอบนะคะต่อไปนะคะที่ที่สองนะคะที่เราจะไปกันนะคะคือพระราชวังรามราชนิเวศนะคะหรือเรียกชื่อหนึ่งค่ะว่า
พอดีเลย
วังบ้านปืนนะคะ อ่าพระราชวังนี้นะคะตกแต่งตามสไตล์ยุโรปค่ะ มีรัชกาลที่ห้านะคะที่ประสงค์ทรงให้สร้างค่ะ เพื่อเอ่อใช้เป็นแปรพระราชฐานนะคะในฤดูฝนค่ะ อ่าพระราชวังนี้ค่ะตกแต่งตามแบบว่าแตกต่างจากที่อื่นเลยค่ะ พระพระราชวังอื่นนะคะไม่เหมือนที่นี่ค่ะเพราะว่าการตกแต่งนะคะใช้สีสันและวัสดุที่ใช้แตกต่างจากที่อื่นเลยค่ะ
แล้วมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้อีกไหม
คือว่าในเอ่อพระราชวังนะคะมีโพไซดอนนะคะเปลือยกายอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีการตกแต่งนะคะตามสไตล์ยุโรปที่แตกต่างสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเรานะคะดิฉันแจนขอบคุณทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจนะคะใช้บริการของเราแล้วก็ขออภัยทุกท่านนะคะที่เอ่ออาจจะทำให้ไม่พอใจตรงไหนหรือไม่สบายใจกับการบริการของเรานะคะแล้วก็ไหนๆก็จบทัวร์กันแล้วนะคะมีใครอยากแสดงความคิดเห็นหรือติชมบ้างไหมคะ อ่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ สำหรับทริปนี้นะผมคิดว่าเป็นทริปที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นทริปที่จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปครับ แล้วก็ผมก็อยากที่จะติชมไกด์แจนคนนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไกด์แจนคนนี้เนี่ยมีศักยภาพที่มากพอๆกับไกด์มืออาชีพเลยครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับสำหรับนักศึกษาใหม่ครับ ขอบคุณที่มาช่วยนำไกด์ในทริปนี้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำติชมนะคะ
คือฉันก็มีอะไรอยากจะพูดเหมือนกัน คือเธอเป็นเด็กจบใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกฉันก็คิดว่า เด็กจบใหม่อย่างเธอไม่น่าจะทำอะไรได้ดีมากขนาดเนี้ย วันนี้ฉันก็ มีปัญหานิดหน่อยแหละเรื่องร้านอาหารน่ะ คือพอดีว่ามีคนว่าฉันเสียงดัง แต่จริงๆฉันก็ไม่คิดว่าฉันเสียงดังหรอกนะ ซึ่ง ฉันเห็นเธอไปขอโทษเขาอะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะที่เกิดทำเสียงดังไปรบกวนใครอะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องของฉันอะฉันก็ไม่ได้ใครอยากจะฟังด้วยซ้ำฉันไม่ได้เสียงดัง แต่งั้นก็แล้วแต่เธอ เธอก็ทำหน้าที่ได้ดีนะวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อีก สิบ นาทีเราก็จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณจริงๆค่ะทุกคำติชม แล้วก็การแสดงความคิดเห็นของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะเดินทางกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่จะลงจากรถแล้วก็ช่วยเช็คสัมภาระ เอ่อของมีค่าก่อนลงจากรถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ